ถามกันเข้ามาเยอะนะครับสำหรับ แอมป์ AV-3322 นะครับว่าใช้กับดอกลำโพง 15 นิ้วได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองทดสอบให้ลูกค้าฟังดูนะครับผมโอเคก่อนเราจะไปรับฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับคร่าวๆนะครับ ด้านหน้าเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มีช่อง USB และ SD card ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสลับลายนะครับต่างๆ เรากดย้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นกดย้ำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ปุ่มกดเลื่อนเพลงเดินหน้านะครับ แล้วก็เลื่อนเพลงถอยหลัง หยุดเล่นเพลงชั่วคราวตรงกลางครับผม แล้วส่วนตรงนี้จะเป็นไฟ LED ครับแสดงสถานะนะครับผม แล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดทางด้านซ้ายมือนะครับ volume เร่งเบาเสียงเพลงนะครับ ปรับเบสได้นะครับ แล้วก็ปรับแหลมได้นะครับ โอเค มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีช่องสัญญาณเข้านะครับ Input นะครับ ก็เครื่องเล่นเพลงต่างๆ มาเสียบเข้าที่ช่องนี้นะครับผม แล้วก็จะมีช่องต่อลำโพงมาให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องจัมเสาอากาศนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรับสัญญาณ FM หรือบลูทูธได้ไกลขึ้นนะครับ ก็มาเอาเสาอากาศมาจ้ำเข้าที่ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีบอกชัดเจนนะครับ บลูทูธนะครับ BT นะครับผม สิ่งนี้ก็จะเป็น FM นะครับ มีบอกอย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ก็แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับ ใช้ได้นะครับ ช่องนี้ ที่สำคัญเดี๋ยวผมใช้เป็นไฟบ้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟบ้านก็ไปเสียบใช้งานได้ทันที เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองเสียงกันเลยครับ
ยามลมโชยมา พัดไปดวงนั้น คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยซ้ำคิดเชยชวนห่างกันสุดคำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกล กัน คำคุณนำพัด ฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำมาคำนั้น
ครับก็ จัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับพอดีลูกค้าขอมานะครับว่าให้ทดสอบ แอมป์ AV-3322 นะครับกับตู้ลำโพงขนาด 15 นิ้วคู่นี้นะครับว่าเสียงจะออกประมาณไหนนะครับ วันนี้ก็มาจัดให้แล้วครับ ก็ด้านหลังนะครับ ผมก็ต่อสายลำโพงนะครับ ตรงเข้าที่ตูดตู้ลำโพงเลยนะครับ ผม ตามนี้เลยฮะ นะครับผมต่อง่ายครับ ตัวนี้เป็นแอมป์2ระบบนะครับ ก็ใช้ไฟบ้านได้ครับ แล้วก็จะมี ช่องสำหรับต่อไฟ 12 โวลต์นะครับ อยู่ด้านนี้นะฮะเดี๋ยวที่มือชี้นะ 12 โวลต์ นะก็สามารถใช้ไฟแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ได้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ไม่เน้นอะไรมากนะครับ ก็แนะนำเป็นแอมป์ตัวนี้นะครับ ก็ไปต่อฟังกันเพลินๆได้นะครับ ราคาประหยัดนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ แล้วก็เล่น USB และ SD card ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ